ผมมันไม่ชอบเลยคนที่แบบอธิบายให้ผมฟังตลอดเวลาว่าทำไมถึงทำไม่ได้ คุณไม่ได้ถูกจ้างมาให้อธิบายให้ฟังว่าทำไมทำไม่ได้ คุณถูกจ้างมาให้มันทำให้สำเร็จ
สวัสดีครับคุณเศรษฐา
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Rules of Success นะครับ
ความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วมันก็พูดได้แค่ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
จนกระทั่งคุณถึงวิกฤตครั้งต่อไป ถ้าเกิดคุณไม่สามารถฟันฝ่าวิกฤตไปได้เรื่อยๆเนี่ย
อืม
มันก็ไม่สำเร็จ อสังหาไม่มีอะไรที่ที่มันที่เราซับซ้อนนะ มันไปกับ จี ดี พี ของประเทศ
ครับ
ถ้า จี ดี พี คุณติดลบ ยอดขายของอสังหายังไงก็ติดลบ ไม่มีทางสวนกระแสได้ ไม่เหมือนพวกออนไลน์ ไม่เหมือนพวก technology firm
ครับ
ที่สามารถสวนกระแสได้ไม่ใช่ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าฟังแล้วอาจจะดูไม่ค่อยดีคือว่าวันต่อวันช่วงโควิดเนี่ยก็ผ่านประมาณหกเดือนแล้ว
ครับ
นะครับเราเป็น first mover หนึ่งเราก็ยึดใจพนักงานโดยการที่เราบอกเลยนะไม่มีการลดเงินเดือนไม่มีการลดคนสองเรามีการ take care ลูกค้าที่ดีผมว่า challenge ต่อไปเนี่ยคือเดินไปข้างหน้ามากกว่า
Billing ขนาดนี้เนี่ยยังต้องลุ้นวันต่อวันเลยครับ
โอ้ยผมว่าผมว่าอันนี้อันนี้เป็นอะไรที่เราพูดอย่างไม่อายนะครับมันมันต้องยอมรับก่อนมันมาตัวเลขมันฟ้องอะว่าทำได้ทำไม่ได้ปัจจุบันนี้มันมี Big Data มันมีเรื่องข้อมูลมาเนี่ย
อืม
ผมว่า gut feeling เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้น้อยลงไปเยอะมากนะ
อยากได้คุณเศรษฐาสมมติอันนี้เป็นคำแนะนำกับเจ้าของธุรกิจอาจจะไซส์เล็กกว่านี้หรือ เอส เอ็ม อี เขาควรจะเตรียมตัวยังไง
ผมว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยยากมาก
ยากมาก
เอส เอ็ม อี เนี่ยยากมาก supply chain ถูก disrupt ไป
ครับ
ใช่ไหมยอดออเดอร์ไม่มาอะไรไม่มาเนี่ยบางทีมันก็ไม่สามารถที่จะที่จะดำรงต่อไปได้ ต้องพยายามคุยกับสถาบันการเงินให้เขาช่วย support ต่อ แล้วก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าหลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นเขา
อืม
ที่จะอยู่ต่อไปได้ กลับไปนั่งที่ drawing board สิว่าจุดแข็งของเราคืออะไร
ครับ
แล้วพยายามขายฝันตรงนี้ให้ได้
จุดแข็งที่คุณเศรษฐาใช้นำองค์กรเนี้ยแล้วรู้สึกว่าทำให้มันประสบความสำเร็จ
คุณต้อง work hard
ครับ
คุณต้องทำงานหนักไม่ใช่เจอปัญหาแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็นอนเอามือก่ายหน้าผากแล้วไม่ยอมลุกมาทำงานสองวินัยยังไงคุณต้องมีวินัยทางด้านการเงินการคลังวินัยในแง่ของการดำรงชีวิตข้อสามเนี่ยซึ่งผมเน้นมาโดยตลอดว่าคุณต้องไม่ลืมต้นน้ำแสนสิริอยู่มาได้สามสิบกว่าปีเนี่ยเรามี partner เยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ไม่ว่าจะเป็น construction material เหล่านี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ถ้าเกิดเราฟันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันใครเดือดร้อนอะไรยังไงเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
ข้างในแสนสิริเองที่ก็มีอยู่หลายพันคนมาก การจะสร้าง corporate culture ที่มันเฉียบคมหรือมันไปในทางเดียวกัน
เราต้อง lead by example นะผมว่าถ้าผมผมปฏิบัติอย่างหนึ่งผมบอกเขาอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เราต้องซื้อใจพนักงานเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเขาแก้ปัญหาไม่ใช่ใส่ให้ไปโอนมาให้ได้ไปโอนมาให้ได้สองร้อยล้านนี่เขาใหญ่นะยังไงกูต้องโอนให้ได้
อืม เลือกโปรโมทพนักงานคนไหนสักคนเนี่ยคุณสมบัติที่เขามีที่คุณเศรษฐาจะรู้สึกว่าควรจะมีสิ่งเหล่านี้
ไม่นับพวก basic นะครับว่า work hard ไม่นับพวกซื่อสัตย์สุจริตไม่นับเลยนะ
ครับ ครับ
ผมมาชอบคนที่ไม่ take no for an answer ผมมันไม่ชอบเลยคนที่แบบอธิบายให้ผมฟังตลอดเวลาว่าทำไมถึงทำไม่ได้ คุณไม่ได้ถูกจ้างมาให้อธิบายให้ฟังว่าทำไมทำไม่ได้
ครับ
คุณถูกจ้างมาให้มันทำให้สำเร็จ ยังไงคุณก็ต้องทะลุทะลวงมาให้ได้ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริหารระดับสูง คุณไม่ต้องการจะอยากจะแก้ไขปัญหา คุณอยากจะได้เป็นคนเลือก option ที่เขาเสนอมามากกว่า แต่บางอันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จริงก็ก็ก็โอเคนะ
นักศึกษาที่เพิ่งจบหรือว่า first jobber ที่เพิ่งจะเริ่มทำงานนะครับคุณเศรษฐาจะแนะนำเขาว่าอะไรดี
อยากให้ไปเป็นลูกน้องเขาก่อน
ครับ
เป็นลูกจ้างเขาก่อน บริษัทในเมืองไทยบริษัทดีๆเยอะๆ เป็น training ground ที่ดี ควรจะไปสมัครงานซะ ถึงแม้พ่อแม่จะเป็นเจ้าสัวร่ำรวยขนาดไหนก็ตามที เรื่องของมาร์คซักเคอร์เบิร์กเรื่องของพวกเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ย
ครับ
พวกนี้เป็นเป็น inspiration อย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ผิด แต่ว่าต้องยอมรับว่าพวกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน billion ไม่ใช่ million ที่จะเกิดขึ้นได้ อยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง อยากจะเป็นเจ้าของกิจการพันล้านหมื่นล้านเนี่ยคำแนะนำของผมคืออะไรรู้ป่ะคุณอยากให้ฝันคุณเป็นจริงใช่ไหมคุณตื่นมาก่อนดีกว่า วันนี้คุณตื่นมาก่อนแล้วคุณไปทำงานก่อนดีกว่า ต่อให้คุณเก่งขนาดไหนก็ตามทีเนี่ย เรื่องวินัยเนี่ยมันต้องถูกการฝึกฝน ฝึกปรือ
ครับ
ในการ handle ปัญหาในการที่จะบริหารจัดการลูกน้องเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแล้วเวลาคุณเป็นเจ้านายเขาคุณจะได้รู้ว่าเวลาคุณจะสั่งเขาจะสั่งยังไง เพื่อให้ได้ใจเขาสร้าง network ของตัวเองด้วย ได้รับการยอมรับด้วย
อืม
เวลาคุณมาตั้งบริษัทโอ้ไม่ใช่ว่าพ่อคุณมีตังค์หรือว่าครอบครัวมีตังค์ก็มา set up บริษัทแล้วก็มานั่นได้ อย่างน้อยลูกน้องเขาต้องมองว่าเขาจะมาทำงานกับคุณเนี่ย credential คุณมีอะไร วันนี้แสนสิริมีเงินอยู่ในแบงก์อยู่ประมาณหมื่นสองพันล้าน มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เป็นบริษัทที่มีคนอยากมาทำงานด้วยเยอะที่สุด แต่ว่าเราเองเราต้องไม่นิ่งนอนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าที่ผมบอกอยู่วันวันต่อวันเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นอะไรที่ที่เราพูดขึ้นมาเพื่อให้คนตกใจนะ
อืม
แต่นี่คือความจริง
ขอบคุณคุณเศรษฐามากเลยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้คำแนะนำดีๆจากคุณเศรษฐาไปมากมายเลยนะครับก็หวังว่าจะเอาไปปรับใช้ในการทำงานของแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่กับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
The Art of Doing Business ใน episode ต่อไปครับขอบคุณครับ